โอ้ดูสิใครมา
มาคุปอัลเบิร์ต
ทุกวันเลยไม่รู้จะทำได้ไงแบรี่
เขาโกรธไหม
นายโดนไล่ออกแง่
คราวนี้นายตายแน่
โอ้ยไม่ฉันขอเดาเลยนะ นาฬิกาปลุกบ้านนายไม่ดังอ๋อไม่สิมาที่บ้านนายกินนาฬิกาปลุกเข้าไปแล้วนาฬิกาปลุกก็กินกุญแจบ้านหรือยายของกุญแจบ้านตายเลยต้องขอลาหยุด1
คือ
วัน
ไม่ใช่เลยสักเรื่องครับ
แล้ววันนี้จะอ้างอะไรอีกเล่า
มันเป็นเรื่องอื่นที่เพี้ยนน้อยกว่านั้นมากๆเลยนะครับและผมรู้ว่าผมขาดประชุมแต่ผมก็ยังอยากให้หัวหน้าทบทวนแฟ้มพวกนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งคดีนี้เรารีบเกินไปควรรื้อคดีขึ้นมาใหม่
โอ้ ยรีบอย่างนั้นเหรอ เรามีงานค้างอยู่อีก6 เดือนนะนายจะให้เราช้าอีกหรือไงนายใส่ใจคำร้องของนายดีกว่าทำงานให้จบปิดคดีทำเรื่องต่อไปโอ้ย นายน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพนะแบรี่นายไม่ควรอยู่เป็นเด็กชงกาแฟให้ฉันอย่างนี้หรอก
ใช่ครับที่คุณพูดมันก็ถูกฮะ
ไปชงกาแฟดำให้แก
<laughs> น้ำตาลสองใช่ไหม
สิวะ
จัดไป
คดีฆาตกรต่อเนื่อง100 ปีก่อนคงยังไม่เสร็จ
รู้อะไรไหมฉันดีใจมากนะที่พวกนายคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกแต่เราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนจริงๆกับครอบครัวคนจริงๆและฉันไม่คิดว่านายเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นทำไมไม่ปล่อยให้ฉันอยู่ในที่ของฉัน
แบร์รี่ อเลน
ไอริสเวสเธอ รู้ชื่อเต็มของฉันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่จากโรงเรียนไง
<laughs> พวกนายนี่มันไปเลยไปไหนก็ไปไป
ไปก็ได้
เคโอ้ไม่อยากเชื่อ
เออ
เธอทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ ที่นี่แหละ
โอ้ยมีเจอกันนานมากเลยเนอะ ฉันรู้สึกเหมือนพวกเราได้เจอหน้ากัน เมื่อ2-3 ปีมานี้เองใช่ไหม
ไม่จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะตั้งแต่มหาลัย
อ๋อ สงสัยจะเป็นเพราะว่าฉันคิดถึงเธอมั้ง ฉันดีใจมากนะที่เจอเธอ
ใช่
ใช่ คดีพ่อเธออุทธรณ์พรุ่งนี้ใช่ไหม
ก็ใช่แล้ว
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ขอโทษนะเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
ฉันทำข่าวนี้ให้สำนักพิมพ์
โอ้
นายกำลังจะบอกว่านายย้อนเวลาได้ เหมือนในโพชานอฟงั้นเรามาคิดกันดูแสดงว่ามันเป็นไปได้ที่นายจะวิ่ง ด้วยความเร็วเหนือแสงถึงอย่างนั้นก็เถอะการเดินทางย้อนเวลา ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง
นึกแล้วว่าคุณต้องพูดอย่างนี้
ใช่เพราะว่าแบรี่ถ้านายกลับไปในอดีตปฏิสัมพันธ์อะไรที่นายทำกับพ่อแม่หรือตัวเองนายทำผิดแม้แต่นิดเดียวนายไม่รู้เลยว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
ไม่ผมรู้ Butterfly Effect ใช่ไหม
ใช่
ผมเข้าใจแต่บรูซ ผมแก้ทุกอย่างได้
นายก็อาจจะทำลายทุกอย่างได้
ผมช่วยแม่ได้ ผมจะช่วยพ่อและแม่ได้ผม คุณอยากกินอะไรไหม ผมยังหิวอยู่เลย
ไม่ใช่คราวนี้ ไว้วันหลังแล้วกันนะ
ก้าวดีๆล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ ชุดสวยนี่ ดูดีนะแฟลช
คือ ขอบคุณอ๋อ
และคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก
ผมยิงเกินกว่าจะพูดขอบคุณใครก็แค่นั้น ไปล่าจริง
บ่วงบาทแห่งความจริง
แม่คนนั้นหัวเราะไม่หยุด
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ถ้าผมยอมบริจาคเงินทั้งหมดไปเลยมันอาจจะดีกว่าถ้าจะปราบอาชญากรรมควรจะปราบความยากจน
ผมรู้ว่าเซ็กส์มันมีอยู่จริงถึงแม้ว่าผมยังจะจิ้นอยู่ก็ตาม
แย่จริง
เอาละ ฉันคงต้องไปแล้ว
โอเค
ด้วยความยินดีเสมอ
จะแก้ตัวไงดีอะบูส
ทำใจเถอะ
เอ้นั่นแบรี่เหรอเข้ามาเร็วเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ลูกตัดผมสั้น ทีนี้ก็เห็นตาลูกแล้ว
ลูกดูแย่มากอะ
เฮนรี่
ลูกแก่ไปเยอะ
ลูกดูดีมากเลยจ้ะ
พวกคนที่นั่นทำอะไรลูกเนี่ย
คุณห้ามว่าลูกนะเขา perfect แก่เหรอว่าลูกเนี่ยนะ
เปล่านะผมหมายถึงเป็นผู้ใหญ่เด็กวัยนี้เขาอยากดูโตเกินวัยจะได้เข้าบาร์สะดวกไง ให้ผมช่วยอะไรไหม
อืมใช่ไหม
แล้วสัปดาห์นี้ลูกเป็นไงที่โรงเรียน
โรงเรียนก็ดีฮะ โรงเรียนดียอดเยี่ยมตอนอยู่นั่นนะผมขยันหัวฟูมากเลย
ขอสาวเศรษฐศาสตร์เดทหรือยังล่ะ
แม่รู้นะว่าเด็กปีหนึ่งจะสนใจเรื่องออกไปเที่ยวเจอผู้คนใช่ไหม สำรวจสิ่งใหม่ๆทดลองสิ่งใหม่ๆแต่ ลูกก็ต้องระวังตัวให้มาก
ชิปเป๋งละ ผมต้องไปชิปเป๋งฮะ ข้างนอกนะตอนเป็นเด็ก ผมชอบกินซีเรียลยี่ห้อนั้นตอนเป็นเด็ก
ค่ะ ลูกชายฉันชอบเป็นบ้าเลย
บริษัทเลิกผลิตไปแล้วครับผมรู้ว่าพวกเขาคุยกันว่าจะไม่ผลิตต่อแล้วนะฮะ
ฉันรู้จักคุณไหม
ไม่ผมไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกผมแค่แวะมาเยี่ยมแม่ผม
ฉันอาจรู้จักเธอแม่ชื่ออะไรเหรอ
แม่เป็นคนดีที่สุด แม่เป็นคนที่ใจดีที่สุดในโลก
คุณโอเคไหม
ครับผมคงคิดถึงแม่มาก
นายเป็นคนคนเดียวกับเขาน่ะสิแต่มาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่ง
ใช่
ที่นั่น นายกับฉันเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่คุณเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของผม
โอเค
แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะคุณ
ฉันจะบอกอะไรให้ คนคนนั้นมันจะต้องเป็น คนปัญญาอ่อน ที่ดันมาป่วน กับลำดับต่อเนื่องของ space time นี่ ถ้างั้น นายก็คือต้นเหตุ ที่ในซอสคนนี้กำลังจะทำลายโลกของเรา
อาจจะใช่
แล้วก็มีผู้ชายชื่อซูเปอร์แมนที่จะหยุดซอสได้เลย
ใช่ใช่
เขาบินได้ยิงเลเซอร์ออกจากตาไม่มีใครใช้ชื่อซูเปอร์แมนหรอก เพราะมันจะออกตัวชัดเกินไป
ทีคุณยังเรียกตัวเองว่าแบทแมน
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ซูเปอร์แบทแมนสักหน่อย
เดี๋ยวเขาเป็นแบทแมนเหรอแล้วนายคิดว่าเรามาทำอะไรที่นี่เหรอฉันนึกว่าเรามากินอาหารบ้านญาติไงแปลว่าบรูซเวนเป็นแบทแมนเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เป็นแล้วล่ะ
คุณลุงแก่ๆแบรี่ข้างล่างนั่นนะเขาบอกว่าถ้าเราไม่หยุดนายพลโซดน่ะเขาจะ ฆ่าคนหลายพันคนเลย
หลายพันล้านคน
พันล้านเลย
มนุษย์บนโลกคุณ
พวกเขาเป็นคนดี
คนดีงั้นเหรอ พวกเรามาที่ดาวดวงนี้เพื่อหาสถานที่ปลอดภัยแต่พวกเขาจับฉันขังไว้
แต่ ก็มี เด็กเบบีแล้วก็นักเต้นบัลเล่ต์มีคนเยอะแยะที่น่าช่วย
ก็แล้วแต่นาย แต่ว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ ฉันเป็นชาวคริปตัน
ฉันก็ไม่เมาซะหน่อย
นี่ฟังนะฉันพยายามที่จะ
แปลว่าที่อีกไทยแลนด์
ไทม์ไลน์
ฉันเป็นคนเดียวกันเลย
ใช่ก็ดูคล้ายๆกันมากนายแบบน่าเอ็นดูขนปุยซื่อสัตย์แล้วก็ชอบแทะกระดูกเล่น
เอาล่ะฟังเลย ขอบใจที่พยายามพูดให้เข้าใจได้ง่ายขนาดนี้
ใช่ฉันพยายามที่สุดแล้วฟังนะเอาละลุกมา อาเธอร์จวนจะถึงบ้านฉันแล้ว
แฮร์รี่ ตรงนี้บ้านฉัน โอ้เฮ้ย เอาเบียร์มาอีก ให้ไวเฮ้ยนี่ เป็นข้าวเบียร์
อาเธอร์นี่มันเป็นสมบัติของแอตแลนติสเชียวนะ
งั้นซื้อมาลังหนึ่งเลย เป็นลูกทะเลออกหาปลาทุกวัน
ใช่
ไม่มีวันไหนไม่ออก
นายเป็นลูกทะเล บรูซ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณไม่รู้แล้วว่ามันดีแค่ไหนที่ได้ยินเสียงคุณ
ฉันกำลังจะถึงแล้ว
โอ้เยี่ยม
เฮ้ยแบร์รี่
ไม่คือว่า คุณ ไม่คุณไม่ใช่ คุณไม่ใช่แบทแมนนี่
เป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> คือ